สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่างโอ๋เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาหาวิธีนะครับในการตรวจเช็คไฟแบกว่าดีเสียกันดีกว่านะครับก็ไม่ได้ทำคลิปมาอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ นี้ก็เรามา เขาก็หาวิธีแหละนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ เขาก็เลย ทำบอร์ดนะครับอันนี้ก็เป็นแผงของ ซัมซุงนะครับซัมซุงยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเครื่องนี้นะครับ ก็เลยลองมาทำดูนะครับปรากฏว่ามันสามารถ test test ไฟแบกได้นะครับ test ไฟแบกได้นะครับ โดยการ สั่งให้มันทำงานนะครับสั่งให้มันทำงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราอธิบายกันก่อนนะครับว่า ก็คือการ test ก็คือสั่งให้มันทำงานปกตินะครับ อะไรล่ะอินเวอร์เตอร์ไฟนะครับขึ้นปกติแล้วก็เราก็จะดูว่าไฟแบกมันทำงาน มีไฟออกไหมนะครับ ทำงานปกติหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟออก ก็แสดงว่าไฟแบกตัวนั้นก็ น่าจะปกตินะครับ โดยการใช้แค่สามสายนะครับ เราต้องรู้จักนะครับว่า ขาไหนเป็นไฟ ขาไหนเป็นไฟ ไฟร้อยสิบที่มาเลี้ยง แล้วก็ผ่าน ผ่านหม้อแปลง ไฟแบกนะครับไปยัง ขา C ของ ของทรานซิสเตอร์ฮอลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นแค่ ขาของขาของกาวนะครับมีสามสายนะครับ นี้เราก็จะต่อออกมาจากวงจรนะครับ ลอง test ดูแล้วแหละนะครับปรากฏว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้กับ ทดลองกับไฟแบก ทุกยี่ห้อนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าผม ทำของจีนแล้วก็อันนี้ของซัมซุงแล้วก็ของจีนนะครับ ของจีน ตอนนี้ผมรื้อออกมาอยู่ นานแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตดูก็ตัวนี้ก็น่าจะเสียแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันดำแล้วนะครับ ตัวนี้มันดำแล้วนะครับก็น่าจะเสียนะครับ แล้วก็ อันดับแรกเราก็ดูที่สภาพก่อนนะครับตอนตอนที่เรารื้อออกมาจากวงจรนะครับ ว่าสภาพมันยังดีหรือไม่นะครับ ถ้าสภาพมันยังดีก็เราก็จะมาเทสนะครับว่ามันดีหรือเสียนะครับ เราก็ให้ให้จำว่ามัน ไฟจาก ภาคจ่ายไฟมาร้อยสิบ หรือว่าถ้าเป็นท่านของซัมซุงก็ประมาณร้อยสามสิบ มาขาไหนแล้วก็ผ่าน ผ่านขาไหนไปยัง อ่าทรานซิสเตอร์ห่อนะครับขา C ของทรานซิสเตอร์ห่อแล้วก็ต่อกับกาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อดูนะครับ ตัวนี้ผมก็ สายเส้นนี้ก็ ไล่ตามวงจรนะครับก็จะมาจาก ภาคจ่ายไฟนะครับมาเลี้ยง มาเข้าไฟแบตนะครับตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะครับของซัมซุงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่า ทำยังไงจะรู้นะครับเพราะว่าบางเครื่องแล้วมัน มันตัดนะครับก็พอเครื่องเปิด เปิดแล้วก็ตัดนะครับ โดยที่เราไม่รู้สาเหตุว่า มันมันเกิดจากอะไรนะครับ ผมว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเกิดจากไฟแบกอยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นส่วนอื่นๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถลองได้ก็น่าจะก็น่าจะช่วยให้เราทำงานได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆว่า ตั้งตั้งมิเตอร์แล้วก็วัดนะครับผมว่ามันมันก็ได้สำหรับ ไฟแบกที่มัน มันยังไงล่ะ ตั้งมิเตอร์วัดที่จุกไฮโวลต์แล้วก็วัดที่ขาอุปขาขาขาต่างๆของอุปกรณ์นะครับก็ก็น่าจะได้ถ้ามันรั่ว รั่วแบบรั่วเยอะนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่รั่วตรงจุกไฮโวลต์ล่ะ มันรั่วมันช็อตรอบล่ะ สมมติว่า สองสองขานี้นะครับข้างในมันเกิดความร้อนแล้วก็ ทองแดงมันมันช็อตรอบเข้าหากัน แล้วเราจะวัดยังไง นะครับก็ถือว่ายากอยู่นะครับถือว่ายากอยู่ในการวัดนะครับเอาเป็นว่าเรามาลองแบบนี้จะได้ชัวร์ๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับแล้วก็ต่อตัวนี้ก็สายนี้ก็จะเป็นขาที่จากภาคจ่ายไฟนะครับมาเลี้ยง มาเลี้ยงส่วนภาคห่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเส้นที่ ไปหาขา C ห่อนะครับ แล้วก็ต่อให้ตรงนะครับ แต่แต่ละไฟแบกแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ สามเส้นนะครับ สำหรับไฟแบกตัวนี้ก็จะเป็นแท่นจีนนะครับ เป็นไฟแบกของจีนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับแล้วก็ไล่เหมือนกันนะครับแต่ขาของอุปกรณ์ของไฟแบกอาจจะไม่ไม่ไม่ตรงกันนะครับ เราก็ต้อง mark ไว้ก่อนว่า ไฟมาเลี้ยง เข้าขาไหนไฟจากภาคไฟมาเลี้ยงเข้าขาไหนแล้วก็ออกไปหา ขา C ของฮอขาไหน แล้วก็ขา ground ขาไหนนะครับ เราต้องรู้นะครับ สำหรับปิ้นตัวนี้ผมก็จะไว้ test ในอุปกรณ์ครั้งต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็ใช้นะครับ ใช้ไขควงนะครับ ไขควงตัวนี้ก็ ต้องมั่นใจว่าป้องกันไฟนะครับ เพราะว่าเราจะไป แตะที่จุกไฮโวลต์นะครับ เอาไปใกล้ๆจุกไฮโวลต์ว่าไฟ ไฟจะออกจุกไฮโวลต์หรือไม่นะครับ แล้วก็มาต่อที่กาวนะครับ สายนี้นะครับ ต่อที่กาวแล้วก็มาพันที่ที่ไขควงของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันจะตามที่ผมว่าหรือไม่ มีหาอะไรทับไว้หน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือไม่นะ เราสังเกตดูนะครับ อันนี้เราก็จะต่อปลั๊กปกตินะครับ ต่อเป็นปลั๊กปกติ เข้าภาคไฟปกติ แล้วก็ให้ แท่น ให้แท่นบอร์ดทำงานปกตินะครับ เราก็จะมาเช็คนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นี้ตัวนี้ตัดนะครับ แท่นตัดนะครับ ก็แสดงว่ามัน ตัดแล้วไฟไม่ออกนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหานะครับ กับ ไฟแบกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคลายไฟก่อนนะ นี่เรามาลองดูตัวอื่นดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ตัวนี้น่าจะ มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันตัดนะครับ มาซัมซุงตัวนี้นะครับ นี่เรามาดูตัวนี้กันนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ ว่ามันมีปัญหาไหมนะครับ ว่ามันดำหรือไม่นะครับผิดปกติหรือไม่นะครับ ตามสายตาม มีรอยแตกรอยร้าวหรือไม่นะครับ ถ้ามีรอยแตกรอยร้าวก็แสดงว่าเสียนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงมาจากภาคไฟนะครับ แล้วก็น่าจะใส่ตัว เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ ตัวนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตรงไฮโวลต์นะครับ เพราะว่าไฟมันแรงนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็แสดงว่ารั่วนะครับ น่าจะเป็นไฮโวลต์รั่วนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันรั่วอยู่ตรงคาไฟแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบแล้วใส่กล่องนะครับ ไว้เพื่อ ทำการ test นะครับ test ไฟแบตนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็จะ ค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปในทางเราอยู่นะครับ วันนี้ช่างโอขอบคุณมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องงานซ่อมนะครับ ก็ให้ไปร่วมชมรมช่างอิเล็กทรอนิกส์ภาคอีสานนะครับ ก็ไปโพสต์ถามในนั้นนะครับ ก็ จะมีเพื่อนๆช่างนะครับ ที่มีประสบการณ์และความรู้นะครับ คอยมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่างโอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ